สวัสดีครับ โอ้ยมื้อนี้ ไปตลาดบ่ทันพี่น้อง เลยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเลย ก็เลยซื้อปลาดุกมาปิ้ง แล้วก็เจียวไข่ลูกสาวเจียวเอง บ่ได้ถ่ายคลิปดอกครับ เพราะว่า มันดึกแล้วตอนนี้ก็ถ่ายช่วงเวลาเกือบ3 ทุ่มแล้วเนาะเดี๋ยวมื้อลูกสาวก็สิได้ไปโรงเรียนอีก ก็เลย บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดตอนเจียวไข่ของลูกสาวนี่ฝีมือลูกสาวเองเลย แล้วปลาดุกก็ซื้อมาปิ้งเนาะครับ แต่ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเป็นปลาดุกไข่เนาะครับ ปลาดุกตลาดล่ะเอ้าบ่จักสิไปหาปลาดุกนาทางใด แล้วหักหางก่อนเด้อ <laughs> หักหางออกก่อนจังหน่อย <laughs> จะไปกินโอ้ยหมาน้อยก็ได้ มา กินข้าวแซ่บๆแล้วกันครับนี่แจ่วปลาร้าครับแจ่วพริกดิบแจ่วปลาร้าก็ตำเองนั่นละแล้วก็ ซื้อปลาร้ามาแล้วก็มาตำเอง จักสิแซ่บบ่ก็ว่ามันแซ่บหั่นล่ะความหมายมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ผู้ใดที่เบิ่งอยู่ผู้ใดที่กดติดตาม ผมขอให้เป็น FC เด้อครับทุกคนเลยคันผู้ใดกดมาเดี๋ยวผมสิให้เป็น FC สิให้เป็น มีส่วนหนึ่งในคลิปของผมอ่ะ ผู้ใดคอมเมนต์แบบว่าบ่สุภาพหรือหยังเนี่ย หมู่เจ้าที่ว่าเบิ่งผมอยู่หรือว่าเป็น FC ของผมอยู่อ่ะ สิกดบล็อกได้ ครับ มาตอนนี้ลูกสาวจีกปลาดุกไข่ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง ฉีกที่ลูกฉีกดูดู
คนใหญ่เลย
ไข่เจียวลูกสาวฝีมือลูกสาว <laughs> จักกินได้บ่บุ <laughs> จักสิแซ่บบ่บุ
ว่า
กินกับพริกปลาร้า
คนใหญ่เลย
มีพริกเผาอยู่แต่ บ่ได้เอามากินนำ ปลาดุกไข่เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยไข่เต็มท้อง โตผัดจอย ไข่เต็มท้องเลยเอากินลูก ลุยลุยลุย กินปลาดุกไข่นำกัน ไปบ่ทันตลาดครับมื้อนี้กลับมาดึกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มันก็เลย บ่ได้เฮ็ดเมนูให้เบิ่ง กับวิถีห้องเช่าเนาะวิถีคนทำงาน ตามเขาเจ้าตาม ที่เห็นนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นวิถีคนทำงาน พักในห้องเช่าอย่างนี้เนาะผมก็อยากให้เฮ็ดคลิปไปสะท้อน ชีวิตหลายๆคน อยู่ในห้องเช่าเฮาก็เฮ็ดได้เฮ็ดคลิปอะ เฮาก็เฮ็ดไปคืนบ่มีโอกาสกลับบ้าน ไปเฮ็ดคลิปที่แบบเข้าในแนวธรรมชาติ เนาะ เฮาก็เอาแบบนี้แหละแบบ วิถีห้องเช่าเฮานี่ล่ะ วิถีคนทำงานต่างถิ่นนี่ล่ะ เอามันก็คักโลดมา ปลาดุกกินกับแจ่วปลาร้าเด้อ ผมบอกไว้ก่อน อย่างแซ่บ ขออนุญาตเด้อข้าวเหนียวก็บ่ได้มื้อนี้ บ่ได้ข้าวเหนียวอีกแล้ว ปิ้งปลาดุกบายแจ่วปลาร้าโอ้ยังแซ่บ กินกับข้าวเจ้าก็แซ่บคือเก่าของคนมักกิน
เดี๋ยวเอาน้ำก่อน
ให้แมวฮะ กินปลาร้าไหมลูกเดี๋ยวพ่อจีกให้ เอาปลาร้าไหม เอาไหม นี่
กลัวเผ็ด
ไม่เผ็ดหรอกไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ด
พริกเยอะเลย พริกเยอะ แกะให้หนูด้วย
สมัยตะกี้เนาะผู้เฒ่าพ่อแม่เฮา เลี้ยงมา บ้านที่แบบว่าอยากจนแน่ ดูดเอาดูดให้ลูกแล้วก็จีกปลาร้าให้ลูก เพราะเด็กน้อยมันจะอ่านเผ็ด ผมเสียได้ เรื่องใดก็เฮ็ดคือผมเบิดทุกคน ว่าสิเป็นพ่อหรือเป็นแม่ก็สร้าง เฮ็ดให้ลูกลูกอยากกินเผ็ดๆดูดให้ก็ยังตำบักหุ่ง โอ้ยมา ไข่เจียวกินกับพริกปลาร้าเด้อ บอกว่าก่อนย่างแซ่บ เจียวปลาร้าบักพริกดิบ แก้มก็ไข่ปลาดุก ไข่ปลาดุกปิ้ง
ไข่ลูกใหญ่เลย
คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเฮ็ดได้ดีบ่ ฝากให้ กำลังใจผมเนี่ยที่ได้เฮ็ด คลิปต่อๆไปนะครับ บ่ได้มีหยังหลายเลยวิถี คนทำงานวิถีคนรับจ้างวิถีห้องเช่า มีหยังเฮาก็กินไป เพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง คนที่เขาคอยอยู่ข้างหลังหน้าผู้เฒ่า บ่ว่าสิเป็นเฒ่าแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อปู่แม่ย่าอิหยังก็ว่าไปจั่งซั้นนะ เราก็มาสู้ชีวิตตามลำพังของเรา ชีวิตคนเราอย่าไปคิดท้อ อย่าไปคิดว่าสิพึ่งผู้เฒ่าไปทางหน้าเด้อ เจ้าของต้องหาเองเฮ็ดเองเบิดซุแนว ออกบ้านตั้งแต่มาอายุ18ปี เท่าซุมื้อนี้ก็ยังเฮ็ดอยู่ <laughs> ยังบ่รวยเนาะ หาปองบ่ถูก ผู้ลางคนเขาก็หาปองถูกคือว่าล่ะ อันนั้นก็แล้วแต่เขา เจ้าของมีทุนส่ำนี้เนาะ ก็เฮ็ดไป มามามาแซ่บๆนำกันพี่ เบ้ย กินจั่งใดก็แซ่บ เฮ็ดเวียกมีเมียมา เราแต่กลับมาบ้าน เราแต่กลับมาห้องเช่า กลับมาตลาดวายเบิดแล้ว <laughs> หาแนวกินก็บ่ได้ ก็เลยได้ปลาดุกมาปิ้งนะ โอ้ อื้อหือ อร่อยมาก ระวังก้างลูก กินปลาร้าเหรอ
กลางฝาง
ก้างฝางเอาวาง วางขอบจานตัวเอง นั่นแหละ เก่งมาก ลูกลาวตัว จักเป็นลาวยามใดยังบ่รู้
อีสาน
โอ้ ลูกอีสาน บ่แม่นลูกลาว แล้วกินบ้างไหมอะ ไข่เจียวหนูทอดมา ไม่กิน จะกินอะไร กินปลาร้า เรากินปลาร้ากับปลาดุก บอกดิ บอกลุงลุงป้าป้าดิ หนูจะกินอะไร
ปลาร้ากับปลาดุก
โอ้ พ่อจะกินปลาร้ากับปลาดุก ลูกลาวอะครับ
อีสาน
โอ้ ลูกอีสานคัก
ลาวตลอด
ๆลาวตลอด
อะไรก็พูดลาวลาวลาว
โอ้ ไข่เจียวลูกสาวนี่สุดยอดจริงๆ อร่อยมาก นี่นะปลาดุกมันคือหยังนี่หยาบหยาบทั้งไข่พร้อมพี่น้อง ดูดนิ้วเด้อ <laughs> ขออภัยเด้อ ดูดนิ้วเนาะ คนอีสานบ่มีผู้ใดดอกไปใส่ซ้อนจักกินปลาดุกหั้นนะ เพราะว่าใส่นิ้วมือทั้งนั้นแหละครับ แล้วก็ตักแจ่วใส่ กินกับข้าวเจ้าเด้อมื้อนี้มาข้าวเหนียวบ่ทันขออภัย คำใหญ่ๆคำโอๆเลยกินให้มันแซ่บๆเอ้ามันหล่นไปไสอ่ะ อย่าไปซ่า แจ่วปลาร้า
แค่นี้หล่น
กินกับปิ้งปลา กินกับปิ้งปลาหยังก็แซ่บให้กินข้าวทงเด้อให้กินข้าวในนา ช่วงทั้งภาคอีสานเขา ข้าวเหลียงจังซั่นน่ะ ช่วงเขาสิเกี่ยวข้าวจังซั่นน่ะ ช่วงเกี่ยวข้าว โอ้ยอย่างแซ่บขาดบ่ได้แจ่วปลาร้าเด้อทั้งภาคอีสาน ผมกับผู้หนึ่งอ่ะ ผมขาดบ่ได้ ดูดมือนะ <laughs> พี่น้อง <laughs> ไข่ปลาดุกมันติดมือดูดจักหน่อย <laughs> มันแซ่บไหม กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บกินกับข้าวเจ้าก็แซ่บ เจ้าของเป็นคนมักกินอยู่แล้วเนาะ เห็นบ่คำเขาอาจอีบ่สวยบ่งามเด้อ แต่ก็เต็มไปด้วยรสชาติที่มันอร่อย เอาหน่อยไหม เต็มเลย ได้รสชาติพริกปลาร้าสุดยอด บอกไว้ก่อน ทำไมลูกกินไข่ปลาดุก อร่อยไหม อร่อยกินไปเลยลูก ลูกเป็นคนไทยเลยครับบ่ได้สอนให้เว้าภาษาอีสาน แม่เขาเป็นคนภาคกลาง เขาก็เลยเว้าภาษาไทย ผู้ใดมักแจ่วปลาร้านี่ โอ้ยข้าวเบิด ตักข้าวจักหน่อยก่อน โอ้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  อย่างแซ่บว่ากินแบบบ้านๆนะครับวิดีโอคลิปนี้ผมบ่ได้ตัดบ่ได้แต่งอีหยังเลยเด้อ ก็คือ กินก็คือ อัดเลย อัดตอนกินนี่แหละ กับวิถีของเซาวิถีคนทำงานเฮา ไข่เจียว กินกับพริกปลาร้าเด้ออย่าไปกินกับพริกเผา อย่าไปกินกับซอสอย่าไปกินกับอีหยัง คนภาคอีสานกินกับแจ่วปลาร้าบ่พริกดิบโลดจังได๋ก็แซ่บ บ่เว้าหลายยายห่างแล้วเด้อสิกินอย่างเดียวเลยเด้อบัดนี้ อื้อหือ อื้อหือ สุดยอดอีหลี เข้ากันอยู่เด้อครับ ไข่เจียวหั่นหัวหอม ใส่กับพริกปลาร้า เข้ากัน
เข้าเข้าเข้า
กับปิ้งปลาดุกเนี่ย ลองมึงโลด กินนำกันสองเมนูเนี่ย วิถีของเซาอ่ะ ลองมึงเลย จังได้ก็แซ่บ กินแล้วเด้อบ่เว้าหลายใหญ่ห่างนะ กินกับข้าวเจ้าและข้าวเหนียวผมมาบ่ทันอีหลีผมไปบ่ทันตลาด ทำข้าวบ่สวยหรูดอก แต่เต็มไปด้วยความอร่อย บอกเลย ไข่ปลาดุก เต็มๆเลย อื้อหือ อร่อยไหมลูก
อร่อย
อื้อหือ อร่อยบอกลุงๆป้าๆดิอร่อยมาก บอกดิ
อร่อยมาก
แล้วผมสิพยายามเฮ็ดคลิปลงกับลูกสาวนี่แหละ ผู้ใดมาก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพราะว่าช่องผมเขาก็เฮ็ดใหม่ ตอนนี้ผู้ติดตามก็ยังบ่ถึง100เลย เขาก็เฮ็ดเมื่อวานนี่ คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับ จางแซ่บ วิถีคนทำงาน วิถีคนอยู่ในห้องเช่า ไปสิไปรังสรรค์เมนูคือเขามันยากนะ ก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้แหละ เอาแบบบ้านๆเลย ง่ายๆ ไปตลาด ซื้อปลาดุกมาก็มาปิ้ง ได้ไข่มาก็มาทอดเท่านั้นแหละครับ ก็อยู่ได้แล้ว เพราะว่าเราทำงาน ส่วนสิได้กลับ ถิ่นกำเนิดเจ้าของ
อร่อย
กลับถิ่นกำเนิดเจ้าของส่วนสิได้เงินไปฝากผู้เฒ่าทั้งบ้านก็มันก็ยากเนาะ ต้องประหยัดแหน่จักหน่อย คันผู้ใดเป็นวิถีของเซาก็กดไลค์กดแชร์ผมเด้อ กดติดตามในคลิปนั่นล่ะ แล้วสิพยายามหาเมนูง่ายๆให้เบิ่งกัน อยากให้ผมกินหยังให้เบิ่ง คอมเมนต์มาเลย คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลย เป็นซอยจุ อาหารเหนือ อาหารอีสาน ภาคกลาง ได้เบิดครับ แซ่บ เว้าง่ายๆ กินพอแต่แล้วได้มื้อหนึ่ง มื้ออื่นสู้เฮ็ดงานกันต่อ อย่าไปกินอิหยังแซ่บมากมาย อย่าไปกินเลิศหรูนะครับ กินข้าวน้องมิ้งกินข้าว กินข้าวครับโอ้โหอร่อยมากๆเอา เดี๋ยว
อร่อยที่สุดเลยอ่ะ
อร่อยที่สุดในโลก เอาลูกหมามาจะใส่นี่เอา บัดนี้ เอา มาจะใส่นอกบัดนี้ลูกหมา พอดีเลี้ยงหมาไว้เนาะครับที่ว่า
ไหน
<laughs>
ใครทำแบบนี้อ่ะ
ผมกินบะจูนะครับกินข้าวกินหยังกินบะจูแต่ผมมักกินแซ่บ เนาะครับเนาะ กะ ข้าวยังบ่ทันได้เบิดจานเลย <laughs> กินข้าวเบิดจานก่อน ข้าวทำไม โอ้อย่างแซ่บ ไข่เจียวกินกับพริกปลาร้าเด้อ พริกปลาร้าของพริกดิบบีบมะนาวใส่จักหน่อย เดี๋ยวงวดหน้าผมสิตำให้เบิ่งดอกพริกปลาร้านี่ เอาน้องมิ้งกินอิ่มยังลูก
อิ่มแล้ว
เอาอิ่มแล้ว
ล้างมือก่อน
ฮะเอาอีกไหมเนี่ยปลาร้าเนี่ย ไม่เอาแล้ว
เอาแค่
ลูกสาวถอยแล้วครับผมก็สิถอยด้วยกันเพราะผมกินมะจูครับ
เอาปลาร้าด้วย
เพื่อผมกินมะจู ผมก็สิถอยกันเดี๋ยว มา ไข่เจียวกับพริกปลาร้าครับ คำใหญ่ๆ แซ่บๆครับ อือหือ เฮ้ย พริกปลาร้ากินกับหยังก็แซ่บเด้อ เว้าซื่อๆเอ้ามาแต่ไสล่ะนี่หมา เฮ็ดนะ หมาเจ้าของเลี้ยงไว้หั่นล่ะ พอดี มันอดบ่ไหวมั้ง
No, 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 no,
No no no
no, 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 no. ไอ้หุ่น
อือหือ สุดยอดอีหลี พริกปลาดุกเอ้ย
เอาไปล้าง
พริกบักพริกดิบกับแจ่วปลาร้า กินกับปิ้งปลาดุกแล้วก็ไข่เจียวเนาะ ผมว่ามันแซ่บอยู่เด้ กับวิถีคนของเซาเนาะ จะไปกินอย่างไรมีก็กิน บ่มีเฮาก็ต้องหากิน คือกัน ครับ เอาละเนาะผมกินบ่จูเด้เนาะเดี๋ยว ขอแจ่วปลาร้าจะคำใหญ่ๆกินกับ ปิ้งปลาดุกกับข้าวสีหน่อยๆหือ
ปลาร้า
ลูกสาวอ่อนเอาปลาร้ามา <laughs> มามามา คำสุดท้ายครับ คำสุดท้ายครับ ครับพี่น้อง ขอจบคลิปไปเท่านี้เนาะคำสุดท้ายเนาะเดี๋ยว สิฝากช่องจักบือเด้อเอาคำนี้ก่อน อือหือ อือหือ มึงแจวเนี่ยเต็มซ้ำเก็บเบิด ลูกสาวเนาะเล็กน้อยก็กินได้เพราะทำนี่ ใครเหลืออยู่หน่อยๆก็กินซะ เอาเดี๋ยว ยำจักบือก่อน ยังแซ่บ เอา ขอฝากคลิปผมไว้ ซ้ำนี่นะครับแล้วก็ มักกะกดไลค์ ใช่ก็กดแชร์เนาะผมท่องบ่เป็นเด้ อีหยังก็ซับตะไคร้อีหยังก็ผมก็บ่รู้กันชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถูกใจก็กดซับตะไคร้เข้ามา แล้วกันนะครับขอเว้าเป็นภาษาไทยเนาะรู้สึกเจ็บกกลิ้นสักหน่อย แล้วก็ ขอฝากไว้ในช่องนี่แหละชื่อช่องของผมกับ วิถีคนทำงาน ต่างถิ่นเนาะครับเนาะที่บ่ค่อยได้กลับบ้านกลับซอง คนสู่ชีวิตในห้องเช่าคนสู่ชีวิตในเมืองกรุงหรือ ที่ตรงไหนก็สร้างเถอะ นั่นแหละครับผมขอฝากไว้แล้วกัน ผมขอจบคลิปไว้เท่านี้เด้อก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยเด้อครับขอบคุณครับ